การถอนรายวิชาล่าช้า เอกสารประกอบการดำเนินการถอนรายวิชาล่าช้า ประกอบด้วย คำร้องทั่วไป เค ยู สาม การดำเนินการยื่นเอกสาร นิสิตกรอกข้อมูลในคำร้องทั่วไป และแนบ เค ยู สาม พร้อมระบุหน่วยกิตที่คงเหลือหลังจากถอนรายวิชาแล้วให้ชัดเจน ขั้นตอนที่หนึ่ง นิสิตยื่นคำร้องเสนออาจารย์ประจำวิชา เพื่อพิจารณาลงนาม ขั้นตอนที่สอง นิสิตยื่นคำร้องเสนออาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อพิจารณาลงนาม ขั้นตอนที่สาม นิสิตนำคำร้องที่อาจารย์ที่ปรึกษาลงนามไปยื่นเสนอหัวหน้าภาควิชาผ่านทางภาควิชา ขั้นตอนที่สี่ เมื่อหัวหน้าภาควิชานิสิตลงนามเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตนำคำร้องยื่นเสนอคณบดีผ่านงานบริการการศึกษา ขั้นตอนที่ห้า นิสิตนำคำร้องที่ได้รับการพิจารณาอนุมัติแล้ว เสนอต่อสำนักบริหารการศึกษา ก่อนวันเริ่มสอบไล่ของภาคการศึกษานั้นๆ ไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน ขั้นตอนที่หก หลังจากส่งเอกสารแล้ว นิสิตต้องตรวจสอบผลการดำเนินการในระบบสารสนเทศนิสิตด้วยตัวเอง เสร็จสิ้นการดำเนินการยื่นเอกสาร